กฟผ.โครงการสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ทำพิธีเดินเครื่องจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ ซี โอ ดี เพื่อพัฒนาระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โครงการสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยนายอนุศักดิ์จันทครามหัวหน้าโครงการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สมาร์ทกริดได้ทำพิธีเดินเครื่องจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ ซี โอ ดี เดินหน้าพัฒนาแม่ฮ่องสอนสู่เมืองท่องเที่ยวสีเขียว ด้วยนวัตกรรมพลังงานอัจฉริยะ โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธี เปิดเครื่องเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ ซี โอ ดี และมีนายชัยวุฒิหลักเมือง ผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารจัดการความยั่งยืน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นผู้กล่าวรายงานในการเปิดโครงการ
ให้มีความมั่นคงมาก
การเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ ซี โอ ดี ในครั้งนี้ โครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินหน้าพัฒนาแม่ฮ่องสอนสู่เมืองท่องเที่ยวสีเขียว ด้วยนวัตกรรมพลังงานอัจฉริยะ เปิดโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ พร้อมระบบกักเก็บพลังงาน หนึ่งในยุทธศาสตร์ โครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริด เริ่มเดินเครื่องจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ เสริมสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้า มุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของคนแม่ฮ่องสอน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และสื่อมวลชน เข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก โครงการดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.กับบริษัทอีเต้าไทยวิศวกรรมจำกัด บริษัทคู่สัญญาได้ร่วมลงนามสัญญาจัดซื้อและก่อสร้าง โครงการพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดกำลังผลิต สาม เมกะวัตต์ พร้อมระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ขนาด สี่ เมกะวัตต์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ Smart Energy เพื่อพัฒนาระบบไฟฟ้าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เนื่องจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนประสบปัญหาไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับบ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าในพื้นที่จะมีโรงไฟฟ้าพลังน้ำและโรงไฟฟ้าดีเซลคอยสนับสนุนอยู่แล้ว ซึ่งปัจจุบันโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ดำเนินการแล้วเสร็จและสามารถเดินเครื่องจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์หรือ ซี โอ ดี ได้แล้วในวันนี้ นอกจากโรงไฟฟ้าแห่งนี้จะเป็นแหล่งไฟฟ้าที่รักษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้าแล้ว ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับการเป็นเมืองท่องเที่ยวสีเขียวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราจะไปนำเสนอต่อสาธารณชนต่อไป เรื่องแรกนะเรื่องโครงการ smart grid ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย นะฮะที่มา ก่อสร้างที่นี่จนถึงตอนนี้ที่สามารถทดลองเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ก็หมายว่าจ่ายจ่ายไฟเข้าสู่ระบบ ของการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับหนึ่งความมั่นคงด้านไฟฟ้าในจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับความมั่นคงหมายความว่าไงนะครับก็คือสามารถจ่ายไฟให้กับนะ ในพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย มีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น นะครับหากมี เหตุให้เกิดไฟดับไม่ว่าจะเกิดจาก สาเหตุใดนะครับ ก็มันจะมีระบบสำรองที่ทาง โครงการ smart grid ซึ่งได้เชื่อมระบบให้กับการไฟฟ้าภูมิภาคแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำงานทันที นะครับก็ทำให้ ไฟ จะยังคงจ่ายได้อยู่หรือถ้ามันมีเหตุขัดข้องมากกว่านั้นไฟก็จะกลับมาจ่ายได้เร็วขึ้น ครับไม่มีความมั่นคงด้านการของไฟฟ้าครับ สองประโยชน์ที่ได้รับก็คือว่าเราสามารถเอา ทรัพยากรซึ่งมีอยู่ไม่จำกัด นั่นคือแสงแดดนะครับ นะครับมาใช้ในการผลิตไฟฟ้านะซึ่งจะนะประหยัดนะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นคือมันจะเป็น green energy พลังงานสีเขียว
ครับก่อนก่อนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาโครงการต่างๆขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยจะต้องได้รับการ ร่วมมือนะครับแล้วก็ได้รับการเขาเรียกให้ให้ความความเข้าใจอะไรต่างๆเนี่ยกับโครงการเพราะฉะนั้นโครงการจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ว่าหลังจากที่เราได้มีการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นโอกาสแรกที่เราจะได้มีการจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ก็หมายถึงว่าได้จ่ายไฟจริงๆเนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับจากวันนี้เนี่ยไปจนจนกระทั่งโรงไฟฟ้าที่หมดอายุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในเรื่องของการดำเนินงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยจริงๆเราเน้นอยู่สามด้านครับก็คือในเรื่องของของ Triple S S แรกก็คือเรื่องของซอสก็คือในเรื่องของที่มาของพลังงานนะครับก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของการผลิตเมื่อก่อนเนี่ยเราเน้นในเรื่องของฟอสซิลนะครับก็ต้องต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของการดำเนินงานของเราเนี่ยเราก็มาจากการนำนำทรัพยากรของประเทศเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศแต่หลังจากนั้นพอเทคโนโลยีในเรื่องของพลังงานอื่นเข้ามาอย่างเช่น renewable ซึ่งจะเป็นโซล่าร์เนี่ยซึ่งมีราคาถูกลงซึ่งเหมาะที่จะนำกลับมาใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยเราก็เริ่มที่จะดำเนินการในเรื่องของนำเอาเอาโซล่าร์ มาใช้ในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องการดูแลธรรมชาติการไฟฟ้ามุ่งเน้นในเรื่องของการดูแลธรรมชาติเป็นหลักก็คือในเรื่องของการปลูกป่าในเรื่องของการลดการปลดปล่อยคาร์บอนเพราะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่เราจะช่วยพลังงานสะอาดออกมานะครับก็คือที่เราเรียกว่า Green Energy นะครับส่วนที่สามเนี่ยนอกจากที่เราจะผลิตพลังงานแล้วเนี่ยเรายังส่งเสริมให้ ประชาชนเนี่ยได้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงก็คือเราจะมีในเรื่องของกิจกรรมเบอร์ห้านะครับซึ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เราได้ช่วย บริษัทผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยพัฒนาเครื่องใช้ไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพสูงเพราะฉะนั้นใครจะซื้อซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยให้มองที่เบอร์ห้านะครับซึ่งจะมีเกณฑ์สูงกว่าค่ามาตรฐานที่มอกกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นให้เชื่อมั่นว่าไฟฟ้าทุกหน่วยที่ออกมาเนี่ยเราจะใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะพัฒนาเมืองเนี่ยให้เป็นเมืองสีเขียวเนี่ยมันจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับงานนี้ก็จะเป็นงานแรกนะครับที่เราจะพิสูจน์ว่าพลังงานสีเขียวเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาให้เป็นพลังงานหลักของประเทศต่อไปในอนาคตได้ครับ